ช่วงหนึ่งของชีวิตคุณพ่อทำธุรกิจแล้วมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันแม่ต้องย้ายบ้านแล้วย้ายบ้านอีกเคยมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมเราไม่มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเพื่อนๆ แม่มีลูก6คนจบป.4 หาเช้ากินค่ำทำทุกสิ่งอย่างเพื่อส่งให้ลูกเรียนสูงๆมันก็เป็นอะไรที่หนักเราก็เลยตัดสินใจไปทำงานช่วยแม่ส่งน้องๆเรียนแล้วก็เก็บเงินเพื่อส่งตัวเองเรียนจนจบปริญญาตรี ก็ทำงานอยู่ในเครือสหพัฒน์13 ปีหลังจากนั้นก็ออกมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตจนถึงตอนนี้ก็เป็นผู้บริหารทีมงานในภาคตะวันออกของบริษัทชับไลท์แอชชัวรันส์ ก่อนที่จะเข้ามาจอยกับชับเป็นผู้บริหารตัวแทนประกันชีวิตของบริษัทอื่นเราทำงานแบบอึดถึกทนปัญหามันเยอะมากปัญหาคนปัญหาลูกค้างานเนี้ยมันอาศัยความซื่อสัตย์จริงๆเพราะถ้าเกิดว่าคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยมันสามารถเอาเงินลูกค้าไปใช้ได้ง่ายๆต้องเซ็นค้ำทุกคนเลยตั้งแต่เราไปจนลูกน้องเราต้องรับผิดชอบทุกคนที่อยู่ในทีมงานของเรา ปี 40 นะปีที่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเรามีเงินหลายล้านมากเลยเฉพาะโบนัสแต่เราต้องไปสูญเสียเงินก้อนนี้กับการที่ให้ลูกค้าบางคนยืมเงินเราเป็นหลักล้านก็สูญเงินก้อนนั้นไปเลยหาเงินได้เยอะแต่ก็เสียเงินเยอะ เราอยู่ในผู้บริหารทีมระดับสูงมันก็จะเน้นขยายทีมมากกว่าเมื่อก่อนทุกครั้งที่เราเข้าออฟฟิศน้องๆจะต้องกังวลว่าเฮ้ยวันนี้ฉันมีเรื่องผิดพลาดอะไรยังไงไหมไอ้นู่นไม่ดีนี่ไม่ดีคือเป็นคนที่แบบจับผิดได้ทุกเรื่อง ซึ่งพอเรามาเข้าวัดหลวงพ่อจะบอกว่าธุรกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกันเราได้ใช้ธรรมะของหลวงพ่อมาใช้ร่วมกับการทำงานแล้วเรามาปฏิบัติจริงเนี่ยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นน้องๆหรือว่าในทีมงานที่เห็นเขาก็รู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิมจากการที่เราเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนก็ทำให้เรานิ่งขึ้นพอเราไม่เหมือนเดิมเขามีความสุขในการทำงานมันเลยเป็นจุดเริ่มที่เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มันก็เหมือนบุญนำทางที่ทำให้คนที่มาอยู่ในทีมเราเป็นคนที่เขาตั้งใจทำงานจริงๆเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมันไม่ต้องไปนั่งปวดหัวการแก้ปัญหาก็เลยกลายเป็นว่าเราบริหารทีมง่ายถ้ารวมการ recruit ทั้งหมดที่ยังไม่ terminate ไว้นะเป็นพันคนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่มันจะสร้างได้ขนาดเนี้ย เพื่อนเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรให้เขารู้ว่าเราชอบนั่งสมาธิก็ชวนไปนั่งสมาธิที่ภูเรือ แล้วก่อนไปน้องๆที่บ้านบอกว่าเจ๊ระวังจิตวิทยาหมู่นะจะถูกเกลี้ยกล่อมนู่นนี่นั่นก็คิดในใจนะว่าเราไม่ใช่คนโง่เนาะเราเป็นคนที่มีปัญญาพอสมควรอะสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแล้วเราสามารถเชื่อเขาได้เหรอเราคิดว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นก็เลยตัดสินใจมาพอนั่งฟังหลวงพ่อเลยเอาการบ้านที่หลวงพ่อให้ทำก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมาทั้งหมดซึ่งเราไม่เคยทำแล้วพอมานั่งคิดนั่งทบทวนโอ้โหมันมีความสุขมันรู้สึกว่าเรานอนในอู่ทะเลบุญอย่างที่หลวงพ่อได้พูดไว้จริงๆก่อนนอนก็มีความสุขตื่นมาก็มีความสุขแค่ธรรมะหรือแค่ข้อปฏิบัติง่ายๆที่หลวงพ่อให้เราแล้วมาปฏิบัติมันมีความสุขได้ขนาดนี้คำสอนของพ่อมันตรงเลยอะปฏิบัติแล้วมันเห็นผลจริงมันเป็นพลังของความจริงกับพลังของความดีที่เราสามารถสัมผัสได้ หลังจากที่เข้าวัดมาเจอหลวงพ่อชีวิตมันเปลี่ยนไป ตอนนี้ก็เป็นผู้อำนวยการกลุ่มตัวแทนระดับสูงรายได้เป็นหลักต่อเดือนแล้วก็ขยายธุรกิจเพิ่มทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมการดูแลสุขภาพทรัพย์สินมันมีแต่เพิ่มพูนเป็นหลักร้อยล้านเมื่อก่อนรายได้ก็เยอะแต่ไม่เคยมีอะไรที่เพิ่มขึ้นพอทำทานเยอะขึ้นแทนที่เงินเราจะหายแต่สมบัติเราเพิ่มขึ้นได้ ถ้าในฐานะนักบริหารการเงินเวลหรือความมั่งคั่งของเรามันเพิ่มขึ้นด้วยสินทรัพย์สุทธิความมั่งคั่งที่สามารถวัดได้มันเกินไปประมาณ3เท่าก็เทียบกับอายุของตัวเองกับก่อนหน้าเข้าวัดมันไม่ได้มีเลย เคยเหนื่อยมากกับการทำธุรกิจไม่เข้าใจเรื่องบุญเลยแต่พอหลังจากที่เข้าวัดมาเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้มันไม่ดีก็อย่าไปทำเพิ่มให้ทำสิ่งที่ดีๆเพิ่มเติมไปทุกวันแล้วก็หมั่นปฏิบัติให้เข้าถึงความสุขภายในพอจิตเรามันดีใจมันใสใจมันสบายมันดึงดูดอะไรที่ดีๆดึงดูดทรัพย์สมบัติมาแบบง่ายๆพอมาวันที่มาเจอคำสอนของพ่อเรารู้เลยว่าอ๋อทำไมชีวิตตอนวัยเด็กต้องลำบากไม่มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเพื่อนๆก็เลยเข้าใจว่าสิ่งที่มนุษย์เกิดมาทุกคนไม่ได้เกิดมาแค่ใช้ชีวิตแต่งงานมีลูกหาเลี้ยงชีพแล้วก็ตายไปสูญเปล่า หลวงพ่อมาตอกย้ำคำนี้ให้เรารู้ว่าเป้าหมายในชีวิตเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี